หมอกเริ่มจางลง ไปพอสมควรแล้วครับ แต่ก็ยังสวยอยู่ ขณะนี้เวลาน่าจะประมาณ 7 โมงเช้าละ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เช้าๆแบบนี้ เจ้าหน้าที่ทาง ศูนย์ม่อนเงาะก็จะมาเปิดร้านค้า มีชากาแฟ ขนมขบเคี้ยว ดื่มด่ำบรรยากาศ แล้วก็มาจิบกาแฟ จิบชากัน จุดสูงสุดของดอยม่อนเงาะนะครับ ไปกับใครเอ่ย
ไออุ่น
นี่ ไปกับสาวน้อยคนนี้ มีอะไรมาด้วยเนี่ย
ต้องส่องทางไกล
เอาไปส่องอะไรคะ
สั่งนก
ส่องนก โอเค ไปกันเลย อุ่นส่องเห็นอะไรบ้างคะ
หนูเห็นตรงนู้นนะคะที่มีสีขาวๆอยู่ที่ ภูเขาอะค่ะมันเหมือนเป็นที่โรงเรียนนะคะ
เรามีจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดอยู่ด้านซ้ายมือ ไม่ใช่ตรงนี้ สิ่งที่เราจะเห็นในตอนนี้ วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ตรงนี้มีชื่อว่า ม่อนผาลูก นะครับ เราเดินทางกันต่อ ลูกสาวบ่นหิวข้าวแล้ว ผมต้องกลับเต็นท์ไปทำกับข้าวให้ไออุ่นกินแล้วครับผม ถนนบางช่วงก็จะเป็นถนนคอนกรีต บางช่วงก็จะเป็นถนนลูกรัง ทางค่อนข้างโหดนิดหน่อย แต่สำหรับคนขับรถ 4 wheel ก็จะ ถือว่าไม่ยาก มาได้สบายๆ รถเก๋งหมดสิทธิ์ ต้องจ้างให้ คนในพื้นที่มาส่ง